สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้จะมา พูดถึงแรงบันดาลใจที่ในการที่จะทำให้โคบาลเมืองร้อยเกินเล่นบ่วงบาศก์นะครับ ถามว่าการเล่นบ่วงบาศก์นี้มีสาเหตุมาจากอะไรนะครับหรือการโยนบ่วงบาศก์ครับ ต้องพูดที่ไปที่มาก่อนนะครับผมเล่นบ่วงบาศก์เพราะว่า <coughs> ผมใช้งานในคอกจริงนะครับแล้วก็ มีปัญหาที่ว่าวัวบางตัวนะครับ มีลักษณะนิสัยเขาค่อนข้างที่จะดื้อนะครับแล้วก็บางทีเขาดึงจนเครานะครับ ขาดนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ นำพาเขากลับคอกหรือว่าต้อนสู่คอกได้นะครับ ก็เป็นที่มาในการใช้บ่วงบาศก์นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ วัวบางตัวไม่ให้แตะตัวเลยนะครับแล้วก็ ในการฉีดยาการดูแลรักษาเขานั้น เราจะไม่สามารถทำได้นะครับ จึงเป็นที่มาของโคบาลเมืองร้อยเกินที่ต้องเล่นบ่วงบาศก์แล้วก็ฝึกฝนบ่วงบาศก์อยู่เรื่อยๆนะครับ วัวของผมนะครับโดยเฉพาะ สายพันธุ์เลือดผสมบรามันนะครับ สายพันธุ์เลือดผสมบรามันจะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมีลักษณะ ดื้อเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีแรงที่เยอะเพราะว่าด้วยมวลของกล้ามเนื้อนะครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปจับเขาได้นะครับ ดังนั้นบ่วงบาศก์ก็จะเป็น โจทย์ที่ผมเลือกนะครับในการที่จะฝึกนะครับ เพื่อที่จะคล้องวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเล็กหรือวัวใหญ่นะครับ ถ้าเกิดวัวขนาดโตนะครับ ถ้าเราจับไม่ได้นะครับดูแลเขาไม่ได้นี่คือจบนะครับ บางทีเราอาจจะไปเรียก คนมาช่วยอย่างนี้ครับถ้าเราไม่รู้วิธีการนะครับ การดูแลเขาหรือว่าการที่จะจับเขามาใส่เครานะครับ ก็เป็นเป็นไปได้ยากครับ ดังนั้นโคบาลเมืองร้อยเกิน จึงพยายามที่จะ สื่อสารในเรื่องของการใช้บ่วงบาศก์นะครับให้กับผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับ ครับไอโดย สรุปแล้วนะครับ โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ฝึกบ่วงบาศก์แล้วก็เล่นบ่วงบาศก์นะครับ สาเหตุ เพราะนะครับ เราเอาไปใช้ กับคอกวัวของเรา จัดการกับวัวของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ วัวนั้นสามารถจับได้นะครับ แล้วก็นำพาไปในสิ่งที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดยานะครับ หรือ เขาหลุดนะครับ หรือว่า เกิด เหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับวัวหลุด นะครับ ซึ่งผม เชื่อมั่นว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนที่เลี้ยงวัวนะครับมาฝึกกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสามารถทำเองคนเดียวได้แม้กระทั่งการล้มวัวนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิป ไว้แล้วนะครับ ในการล้มวัวด้วยตัวคนเดียวนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์ กด subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ขอบคุณครับ